สวัสดีครับ แนวทางหวยฮานอยครับ วันนี้ออกพิเศษครับ พิเศษออกสองหกสี่กับศูนย์ศูนย์ อ่าวันนี้ก็ให้ให้ศูนย์ให้สองครับอ่าก็มีครับ ธรรมดาออก แปดหนึ่งแปดกับสี่หกอ่ามีหกครับ แต่มีหกหกสี่อ่าน่าจะถูกครับ วี พี ออกสองสี่สี่กับเจ็ดศูนย์ อ่ามีเจ็ด มีสองครับ อ่าวันนี้ก็โมวันนี้ก็ให้รูดสองมาก็มีสองน้อยมีสองน้อยครับสอง อ่าแนวทางหวยฮานอยวันที่สี่ทับสิบเอ็ดทับหกสามนะพิเศษ ให้นะครับให้สามให้หนึ่ง ให้สามสามหนึ่งสามสองสามห้าสามเก้า ห้าห้าสามห้าหกห้าเจ็ดห้าเก้า เก้าเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าเก้าเก้าอ่าหมดไปครับพิเศษ ธรรมดานะครับห้าห้าศูนย์ห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้า เก้าเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ด เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดหก เจ็ดเก้า อ่า ธรรมดาครับอ่า วี พี ครับ เก้าเก้าหนึ่งเก้าสอง เก้าห้าเก้าเจ็ด สองสองศูนย์สองห้าสองเจ็ดสองเก้า ห้าห้าหนึ่งห้าสอง ห้าเจ็ดห้าเก้า อ่าพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็ผมว่าน่าจะนี่อ่า ห้าครับ ห้าครับอ่าพรุ่งนี้ผมว่าน่า ห้า ลอง เก้าครับอ่า น่าจะมาครับพรุ่งนี้แต่เด่นห้าครับน่าห้าน่าจะมีทักสองหน่อย เก้าอาจจะมีทัก ผมว่าเก้าจะน่าจะมี วี พี ครับอ่าชอบออก วี พี อ่าเก้าน่าจะมี วี พี นะเก้า เก้าชอบมา วี พี แต่เจ็ดก็มีสิทธิ์มีธรรมดานะครับเจ็ด ขอให้ทุกคนโชคดีครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ